งานป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อเป็นกระบวนการที่สำคัญในระบบสาธารณสุข โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการลดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ และลดปัจจัยเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น โรคติดต่อเป็นโรคที่สามารถแพร่กระจายจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง หรือจากสัตว์สู่คนผ่านทางต่างๆ เช่นทางอากาศน้ำอาหารแมลง หรือการสัมผัสโดยตรง ประเภทของโรคติดต่อแบ่งออกเป็น 1. โรคติดเชื้อทางเดินหายใจเกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่แพร่กระจายผ่านการไอจามหรือสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อน เช่นไข้หวัดใหญ่ วัณโรค โควิด-19 โรคหัด 2. โรคติดเชื้อทางเดินอาหารติดต่อผ่านการรับประทานอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรค เช่นอหิวาตกะโรค โรคไวรัสตับอักเสบเอ โรคอาหารเป็นพิษ 3. โรคติดเชื้อทางผิวหนังและสัมผัสโดยตรงแพร่กระจายผ่านการสัมผัสโดยตรงกับผู้ติดเชื้อหรือพื้นผิวที่ปนเปื้อน เช่นโรคมือเท้าปาก โรคกลากเกลื้อน โรคเริม 4. โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน เช่นซิฟิลิส หนองใน HIV เอดส์ โรคไวรัสตับอักเสบบี 5. โรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เกิดจากการสัมผัสสัตว์ที่ติดเชื้อหรือถูกแมลงพาหะกัด เช่น พิษสุนัขบ้า ติดต่อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ไข้เลือดออกมียุงลายเป็นพาหะ มาลาเรียแพร่ผ่านยุงก้นปล่อง โรคฉี่หนูติดต่อจากปัสสาวะสัตว์ที่ปนเปื้อนน้ำ วิธีป้องกันโรคติดต่อ 1. ฉีดวัคซีนป้องกันวัคซีนสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และลดความรุนแรงของโรคได้เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนหัดวัคซีนโควิด-19 2. ล้างมือบ่อยๆ ใช้สบู่ล้างมืออย่างถูกวิธีเป็นเวลา 20 วินาที หรือใช้แอลกอฮอล์เจล 3. ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่กระจายของโรคทางเดินหายใจ 4. หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาด 5. รับประทานอาหารและน้ำที่สะอาดหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจปนเปื้อน 6. มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยใช้ถุงยางอนามัยเพื่อลดความเสี่ยงของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 7. ควบคุมสัตว์และแมลงพาหะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และฉีดวัคซีนป้องกันโรคจากสัตว์ โรคไม่ติดต่อเป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ แต่เกิดจากพฤติกรรมและปัจจัยเสี่ยงเช่นการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์อาหารที่ไม่เหมาะสม และขาดการออกกำลังกายความเครียดและมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเช่นโรคหัวใจ และหลอดเลือดโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคไขมันในเลือดสูงโรคอัลไซเมอร์ เป็นต้น สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง 1. พฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมเช่นอาหารไขมันสูงหวานจัดเค็มจัด 2. การไม่ออกกำลังกาย 3. การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ 4. ความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ 5. ปัจจัยทางพันธุกรรมและอายุที่มากขึ้น การป้องกันและดูแลสุขภาพ 1. กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ธัญพืช และโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 30 นาที 3. หลีกเลี่ยงบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 5. ตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อคัดกรองความเสี่ยง ป้องกันก่อนเกิดโรคปรับพฤติกรรมเฝ้าระวังสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว